ไม่โดนจริงเอาขึ้นมากิน
อึ้ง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 
นั่นมันเพราะความร้อน โอ้ยนานแล้วกว่าจะแก้
เข้าใจปะเคยได้ยินใช่ปะ
อืม แหล่แหล่
อ๋อหก
อืมถ้าใครเจอโจทย์เพลงนี้นะ อึงเลยนะอึงอืมยากนะ จริง
อยากพูดนำทางเลย
ตึง
ไม่เป็นไรไงรอด
ผมไม่เอา
นั่งจดกันใหญ่เลยตอนนี้เอ
ลอยตัวแล้ว ตอนนี้ลอยตัวแล้วนะ
อ
จะดีเลย
อย่าคิดว่าเราลอยตัว
ว้า
อย่าได้คิดว่าเราลอยตัว ขอเตือนไว้
คือนางเอื้อกเลย
เพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้น้ำหนักขึ้นอยู่
ถูกเราจม
ยังลอยตัว
ต้องออกจากบ้านมาเล่นมุกกัน
พอพอพอ
จะเลอะจะเหลอ
พอพอมีน้ำจิ้มอยู่เลย
คุ้นตุนอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวจะกินฝรั่ง อีกครั้ง
คนไทย
เนี่ยอย่างเงี้ย
ก็พูดพูดยังไงว่าอีกครั้ง รู้นะว่าต้องแน่รู้ไง
ตึง
โป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึง
อยู่นอกบ้านมันมีความสุขไง
มิวตี้เข้าใจใช่ป่ะคะ
ไม่เข้าใจไม่พูดเลยกัน
ไม่เข้าใจใช่ไหม
ก็ไม่ถามด้วยนะ
เออ
ไม่เคย
อยากรู้นะแต่ไม่อยากถามใช่ไหม
ตึง
เออ ไม่ถามยังดีสักกว่า
แฟนแก่นะ
เนาะ ฮะ
แฟนแก่นะ
ร้องเพลงระหว่างกินข้าว
Pretty
ไม่เคย
อย่า เพื่อนแทบบอกว่า
ไม่ค่ะ
อืม
ดีจะได้จะได้ตายไวๆเอาเอามรดก
กูร้องมาสิบเพลงเลย
อะไรเนาะ
ถ้าไม่มี
เดี๋ยวร้องสิบเพลง
แบบมาทำไมล่ะ
แต่เลยนะ อันนี้ no comment
ขึ้นขึ้นไป
ถึงว่า
ได้เวลานอนแล้ว
อุ้ย
จะดีเหรอ กลางวันก็กินแล้วนอนไปทีแล้ว
คือตอนแรกเนี่ยกินเสร็จใช่ป่ะ ลงไปนอนลองกระดิกเท้าฟังเพลงสักพักก็ลงลงไปดูเพลงก็ไม่ได้เปิด
ปิดไปก็หลับไปแล้วรู้สึกตัวมันยังเปิดอยู่เปลืองแบต
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ตอนแรกตอนแรกนอนอย่างเงี้ยนอนแล้วก็กระดิกกระดิกดิกพอพูดอะไรก็หนึ่งกลับตัวกระดิกกระดิก
คือคือไม่ให้เขารู้ไงว่าแบบเราทำอะไรอยู่
สักพักนึง เราก็ นอนแล้วแล้วไปดูกดดู ปิดเพลงวันนี้ว่า
ทำเป็นใส่หูฟัง
เงียบ
มีทำเพลงด้วย
แต่พอตอนของเนี่ยรู้แล้ว
ตามเมโลดี้
บายแล้ว ไม่อยู่แล้ว
อ๋อคืออืม
แอมมี่ขอกุ้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม
Where where is where
โอ้ยไม่ไหวแล้วพอแล้วกินมันฝรั่ง พอพอพอติดพอ
อืม
ขอบคุณครับ
ยังเหลืออยู่เหรอใครกินมั้ง
อ่าไข่ชิ้นหนึ่งรส
เลย
เอาเลย
ขอใหม่สิ
เอาเลยครับพี่
ใครกินมั้ง
เขาให้ปลานะ
มันคือมันเหรอไอ้เขียว
เขาให้ปลานะแต่จริงๆแล้ว
มันกรุ้น
ขอบคุณค่ะ
มันคือกุ้ง
อันนี้ยังมีอยู่นะครับ
แต่กล้วย
อ๋อนี่แปะก๊วย
เย็นๆเลยเนี่ย
คุกกิน มีถ้วยอยู่ตรงนี้
เออมีถ้วยอยู่นี่ไง อุ้ย โทษนะอีกนิดนึงโทษนะครับ
จ้าเอาเลย
อืมจำได้ว่าหนึ่งความทรงจำตอนอยู่ในบ้านคือได้กินกุ้งทุกวัน
เออมีกุ้งมีกุ้งมีกุ้งบนโต๊ะทุกวัน
กิน กินเออมีกุ้งทุก
ทุกมื้อ
เราเริ่มเราเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามารอบเนี้ย
ยัง
คือพอพออยู่บ่อยๆแล้วฮะ ฮะ
มันชินอ่ะ
ฮะพอออกปุ๊บโอ้ย
โอ้ย
เนี่ยจะลงน้ำสองรอบแล้วไงวันนี้ขอลงสองรอบเลยทุกวันเลยจะเช้าจะเช้าจะเย็นจะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนี้
นะเครื่องวงเครื่องวิ่งใช้หมดเลย
เห็นไหมมาถึงเมื่อวานเราลุยเลยเมื่อวันนี้เราใช้แล้วครับเย็นเราจะเอาอีก
โอเคคุ้ม
เราจะเอาให้คุ้มหนึ่งอาทิตย์ที่เราอยู่
เพราะที่เราออกไปเราต้องไปเสียตังค่าฟิตเนสไง
จริง
อืมในนั้น
ช่วยไหม
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นน้ำตาลปี๊บมาก
อะไร
อืม
ขอ
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องทั้งถาดก็ได้ค่ะหนึ่งชิ้นกับอีกหนึ่งถ้วยก็ได้
เย็บเย็บ
เฮ้ย
เออเดี๋ยว เอาเอาถ้วยเล็กมาหนึ่ง
กุนอร่อยมากเลย
ถ้วยเล็กข้างๆหนูอะทางซ้าย
โอ้ยไม่จำเป็นครับกินไม่เยอะ
โอ้ไออ่ะ
จิ้มหนึ่งทีครับกินสาม
กินไม่ได้
จิ้มไม่ขึ้นเลยทีเดียว
ชิ้น
เรียบไม่ได้นี่เหรอ
เปล่าฝรั่ง
ทำไมอะ
อือหื
ไม่โอ้ย
อ อือ
กินไม่ได้
แต่มันเป็นไข้ใช่ไหม
หือ
เกี่ยวปะ
อร่อยมากอ่ะ
ไอมั้ง
เหมือนเขาถ้าถ้าเป็นไข้เขาไม่ให้กินฝรั่งหรือแตงโมอะไร
จ้ากินของทอดกินกระเทียม
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ามันทำให้ถ้าความเชื่อคนไทยอ่ะมันจะทำให้แบบร่างกายมันอื่นๆอ่ะไม่รู้นะ
หรอ
ป้องกันมะเร็งเพราะอิ่มไง
ก็เคยรู้เหมือนกัน ไม่ใช่ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นฝรั่งกับแตงโม
แต่น่ากินเนาะ
เมื่อกี้เราน่าเอาลงไปแช่ข้างล่างก่อนให้มันเย็น
อืมให้มันกรอบๆมันเย็น
อืมเดี๋ยวหนูกินแปะก๊วยไหมลูก
เออแต่พี่ออฟกินไอ้แปะกล้วยได้
ไม่ออกละตอนแรกมันแข็ง ตอนแรกมันแข็งคาตู้เลยพี่เอาออกมาข้างนอกละเย็นๆ
เย็นอีกอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกอืม
ๆคือ ข้างหลังก็น่ากินนะ แต่กระเทียมก็น่ากินเหมือนกันนะ
กระเทียมน่ากินมาก
พอแล้วกระเทียมพอแล้ว
พอละ คือความจริงอันนี้ไม่ควรแตะเลยไงเพราะมันเป็นอะไรที่แบบว่า
เหม็น เหม็นจะแย่แล้ว
อืมน้ำตาลแบบ
แต่มันอร่อยอ่ะ
ถูก
หนึ่งคำที่กินไปเนี่ยวิ่งอย่างน้อยยี่สิบนาที
ไปว่ายน้ำโลดมัน
ว้าวอ่ะแล้วไม่กินกันหนาหรอ
กินดิ
ไม่ตักข้าว
อยู่ไหน
แล้วกันไหน
เรา
นี่ไงกำลังจะมา
เป็นกุ้งละลายอ่ะ
อย่ามอง
อยากกินน่องอ่ะ
นี่คือกั้งใช่ป่ะ
ขอตักอันนี้ได้ปะ
กุ้งเหรอ
เออ
อันนี้คือเอาไว้ราดกุ้งใช่ไหม
แค่นี้ก่อนแล้วกันเว้ย
ไม่ใช่
ไม่มาเติม
ปลาหมึกครับ
มีไหมล่ะ
เผา
อุ้ยหนูเก็บอันนี้ไว้ดีกว่า
พี่แม็กตลกอ่ะเจ้
น้ำจิ้มเนี่ย
พี่แม็กจะเอาน้ำตาลปี๊บราดกุ้ง
คุณแม่เป็นคนตลกแม่เป็นคนตลกตรงนี้แต่แต่ละแต่ไหนแต่
นุกนิก
จ๋
ไรละ
แต่
า
เดี๋ยว save น้ำจิ้มนี้ไว้ดีกว่ากินกับเป็ดอร่อย
นี่จะไรเหรอ โอเค
เป็ดกับข้าวอร่อย นี่เดี๋ยว น้ำ อิสน้ำ
อยากกินบ้างเนาะ
น้องแม็กตัก
ฝรั่ง
อุ้ยน้ำจะหมดแล้ว
กุ้ง
เจ๊
กินยาเลยนะ
หนูมาตักอีกรอบนึง
หนูไม่ไหวแล้วนะเจ๊
โทษนะคะ
ไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูด
โทษนะพี่แอม
ค่ะ
โอ้ยเขาอะไรวะเนี่ย
โอเคโอเค
เอ้ยเขาไม่ได้พูดเลยรักแม็กกระตาย
เอามาตักกุ้ง
อันนี้คืออะไรเจ๊
ลงรักแม็กตั้งแต่วัน living อ่ะ
เจ๊นี่คืออะไร
ปลาหมึก ลีบีลบีนาโลเคอร์
เจ๊เขาขอกินนะแต่เขากินยา
เอากินยาก่อนเราค่อยกิน
ใส่งานดุมาก
น้ำจิ้ม
กินยาก่อน
อุ้ย
เร็ว
ขโมยขโมย
เมื่อคืน
มันอันตรายมาก
แม่สั่งแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยพอแล้วพี่สองตัวก็จะตายแล้ว
กินกับเป็ดอร่อยเป็ดกับข้าวอ่ะ
ตัวที่สามนี่เข้าโรงพยาบาลแน่เอาคืนไป
เป็ดไหนลูก
เป็ดเป็ดเนี่ยซีพีอะค่ะ
กลัวดิวะ
อุ้ยพูดจ้า
ทำไมเดี๋ยวนี้พูด
อันไหนราดอะไรอ่ะเจ๊งงไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้ราด
แล้วอันนี้อะคะ
อันนั้นราดปลา
เอ้าเจ๊ราดอะไรไปเนี่ยเจ๊งง
ก็ราดปลาได้สองอย่างค่ะเจ๊เจ๊จะยำหรือเจ๊จะอะไรแต่อันนี้ราดปลาหมึก
เจ๊ผสมไปแล้วกันนะ
ถ้าจะเผ็ด
อย่ามองตาได้ไหมเธอไม่แค่
มันไม่ต้อง
มองตาได้ไหม
สังเกตว่าเราได้กินกุ้งทุกวันหรือว่า มีทุกวันเลยกุ้ง
อะไรเจ๊ พี่แม็กนั่ง
แม็กนั่งข้างพี่ แม็กเขานั่งข้างแม่เขา
เนี่ยอะไรเจ๊
ตืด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 อย่ากระชากเสื้อกันนะ
จ้า
Go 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 อะไรอะไรอะไร
อาลีบาบาสมูบสกาลสเต
อืม
มั่วเหรอ นี่
เอ๊ะเขากินกาหนาด้วย
เอาเลยค่ะ
ไม่ให้
โอ้ยเป็นไง
ไอ้ แซวเล่น
เออมีความสุข
สังเกตว่านิกอ่ะกับพี่พี่ผู้หญิงนิกจะไม่จะไม่จะไม่กล้าเลย แต่กับพี่ผู้ชายนี่แบบเต็มที่มาก
โดยเฉพาะพิธีใช่ป่ะ
ไม่ก็ไม่ใช่ละพี่แม็กด้วยพี่ออฟด้วยไม่กลัวใครเลยแต่พี่ผู้หญิงนี่หงอเชียว กับแม้แต่กับเพื่อน
เขาดูหน้าเคารพไงคะ
แม้แต่กับเพื่อนอย่างนิวอย่างเงี้ยก็ยังกลัวเลย สังเกต
เขาดูหน้าเคารพมากกว่าพิธีไง
ไม่ต้องเจาะจงก็ได้ แต่พี่สังเกตแล้วกับพี่ผู้ชายเออนี่จะไม่กลัว
หนูล้อเล่นอ่ะ
หนูว่าหนูควรโตเลยนะ
ไม่ให้มานั่งอะไรอย่างนี้อย่างนี้
ไปเองก็ได้ ลาก่อน
อืมอาจจะใช่นะเจ๊นะ
เนี่ยน่าจะโต
ใช่ด้วย
แอนออกไปนี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์การใช้ได้เลย ติดตามเฟอร์กันหมด ลองโอเปร่าพอ
ตาแอน
วิ่งการถ่าย
แอนดี้กับพี่แม็กมาตลอดเลย
อีกละ แอนประโยคนี้ซ้ำบ่อยนะ
เจ็บๆนะ
อุ้ย
ไม่ได้ยิน
ไม่เห็นแม็กรู้สึกเลยได้ยินมาหลายที
รู้สึกไหมพี่แม็ก
กลัวกลัวไปเลยอ่ะ
อ๋อ